หลายคน ฟังธรรม กันมาเยอะมากแต่ยังปฏิบัติไม่เป็นเนี่ยยังยึดอย่างเงี้ย จะ ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ คือถ้ายังไม่รู้ว่าจะปฏิบัติยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงปล่อยวางไม่เป็นมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนมีแต่ความวุ่นวายใจ เนี่ย มัน ได้แต่ฟังไม่ได้หรอกเพราะว่า มันไม่ได้ปล่อยวางมีแต่ความยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ย เราจะต้อง ฝึก จริงๆจังๆเลยฝึก ทุกปัจจุบันขณะเนี่ย ให้มีเครื่องล่อก่อน เป็นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วก็ ให้สติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าเวลาลมหายใจเข้าก็ให้นึกคำว่าพุท เวลาลมหายใจออกก็ให้นึกคำว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แล้วก็ให้มีสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าเนี่ยสติยังไม่ขาดนะยังรู้ตัวอยู่ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ขณะ จิตใดเนี่ย รู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยแล้วก็ลืมและลืมลมหายใจเข้าออกว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่ไปคิด เรื่องอะไรเพลินไปอันเนี้ยก็ต้องรู้สึกตัวขึ้นมาว่าสติขาดแล้ว ก็ต้องรู้สึกตัวขึ้นมามีสัมปชัญญะ เนี่ยมีสติมีสัมปชัญญะรู้สึกตัวขึ้นมาว่าตอนนี้ สติขาด ก็ขาดแล้วก็ ให้มีหายใจเข้าพุทหายใจออกโธต้องไม่กดไม่ข่มไม่บังคับไม่เครียดนะไม่เน้นความรู้สึก แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะไปเอาไปได้อะไรแม้แต่ไม่คาดหวังว่าจะไปเอาความสงบ ก็รับรู้ในปัจจุบันขณะทุกปัจจุบันขณะเรื่อยไปว่าให้มีสติเนี่ย รับรู้อยู่สติสัมปชัญญะรับรู้ตัวอยู่รู้อยู่ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธสติเหมือนกับเนี่ยเราเปิดไฟไว้ในที่ศาลาเนี่ยแล้วก็ไฟก็ติดตลอดไม่ติดติดดับดับ ก็ฝึกไปอย่างเงี้ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนกระทั่งสติเนี่ยมัน ไม่ขาดแล้วเนี่ยไม่ขาดวรรคขาดตอนใจมันก็จะสงบ ใจมันก็จะสงบ สงบจากความทุกข์ความเล่าร้อนวุ่นวายใจความฟุ้งซ่านใจมันก็จะสงบมันสงบเพราะสตินะไม่ใช่สงบเพราะว่าเราไปกดให้มันนิ่งมันเฉย แต่สงบเพราะอำนาจของสติมีความต่อเนื่องสติสัมปชัญญะมีความต่อเนื่อง รู้ตัวอยู่ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธต้องทำแบบว่าสบายสบายกายเบาใจเบาไม่กดไม่ข่มไม่เครียดไม่บังคับ แล้วก็ไม่ได้มีความอยาก นะไม่ได้อยากว่าจะไปเอานู่นไปเอานี่ ก็ทำอย่างนั้นแหละพอใจมันสงบแล้วเนี่ย ก็ เนี่ย ให้เห็นว่าเนี่ย ในตัวเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันมีตัวเราซ้อนอีกตัวหนึ่ง หรือเรารู้สึกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราเลยหรือไม่งั้นเราก็รู้สึกว่าในตัวเราเนี่ยมีตัวเราอีกตัวหนึ่ง มันรู้ว่าเนี่ย รู้ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธไอ้ตัวที่มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ตัวอยู่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไอ้ตัวที่เรารู้สึกว่าเราเนี่ยรู้ตัวอยู่ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ปรุงแต่ง ตัวคิดตัวคิดตัวปรุงแต่ง ตัวคิดตัวปรุงแต่ง แต่เนี้ยก็สักแต่ว่ารู้ไอ้ตัวเราเนี่ย ที่ไปรู้ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยมันคิดมันปรุงแต่งก็สักแต่ว่ารู้ไอ้ผู้รู้หรือที่เรายึดถือไอ้ผู้รู้เนี่ยเป็นตัวเราอะตัวเรานี่แน่ที่เป็นผู้รู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยเป็นผู้คิดผู้ปรุงแต่ง แล้วก็สักแต่ว่ารู้ไปเรื่อยๆสักแต่ว่ารู้ไปโดยไม่ได้คาดหมายว่าจะไปเอาไปได้ไปเป็นอะไรก็สักแต่ว่ารู้ว่าไอ้ตัวเราที่คิดถึงความปรุงแต่งอย่าไปทำให้ ไปปรุงแต่งทำให้ความคิดหายไปนะเพื่อต้องการรู้ ถ้าเราให้ความคิดมันหายไปหมดแล้วเราจะไปรู้อะไรอ่ะก็ต้องการรู้ว่าจิตเนี่ยมันคิดถึงตอนปรุงแต่งก็สักแต่ว่ารู้จิตรู้จิตก็คือจิตผู้รู้นี่แน่ ผู้รู้ที่เรายึดว่าเราเป็นผู้รู้แล้วก็สักแต่ว่ารู้จิตผู้รู้นี่แน่ที่ผู้รู้ตรงไหนอ่ะคือผู้ที่รู้ว่ากำลังหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่แน่ผู้นั้นจะเป็นผู้คิดปรุงแต่ง แล้วก็ มันจะละเอียดขึ้นในปัจจุบันขณะเนี่ยไอ้ผู้ที่รู้ว่าเนี่ย เราคิดปรุงแต่งไอ้ผู้รู้ว่าทุกปัจจุบันขณะมันก็จะคิดปรุงแต่ง ดังนั้นเนี่ยผู้รู้เนี่ยจะคิดปรุงแต่ง ทุกปัจจุบันขณะจนกว่าจะสิ้นอายุไข ไม่ใช่ว่าห้ามเขาไม่ให้เขาคิดปรุงแต่ง แต่ก็ ยอมรับความเป็นจริงแบบนี้ได้ก็ ไม่หลงไปเป็นเขาไม่หลงไปพยายามดับเขาก็ปล่อยให้เขาคิดปรุงแต่งผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยคิดปรุงแต่งก็สักแต่ว่ารู้เขา สักแต่ว่ารู้ว่าผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยคิดปรุงแต่ง ไม่พยายามไปดับเขาและไม่ไปหงุดหงิดเขาก็สักแต่ว่ารู้ให้มีสติสักแต่ว่ารู้ผู้รู้นี่แน่ที่คิดถึงตอนปรุงแต่งได้ แต่เวลาพูดเนี่ยมันอย่างว่านะคนไม่ได้ปฏิบัติมันก็ยังยากอยู่ มันต้องมีประสบการณ์ตรงซะก่อนไปปฏิบัติก่อน ถ้าไม่มีประสบการณ์ตรงพูดก็เข้าใจยาก เข้าใจไหม สันช่วยอธิบายได้เข้าใจไหมว่าไงเนี่ยอธิบายให้ญาติโยมเอาฟังที่ บางทีหลวงตาเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไรอธิบายไม่ค่อยเข้าใจ
ขอโอกาสนะครับที่เมื่อกี้หลวงตาทบทวนหลวงตาบอกว่าถ้าฟุ้งซ่าน ก็ให้ อยู่กับบริกรรมซึ่ง เช่นพุทโธ
พุทโธพุทโธก็ได้ไม่ต้องบวกกับลมหายใจเข้าออกก็ได้
ครับ พอบริกรรมไป จิตสงบลงมามันก็จะเกิด ปราโมทย์ปิติ แล้วมันก็จะมีเมื่อจิตสงบจะเกิดความ ตัวพูดตัวภาค ที่มีอยู่ตลอดเวลามันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นก็ให้สังเกตว่ามันมีตัวพูดตัวภาคที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ไม่ได้ไป พยายามไม่ให้มี หรือพยายามที่จะไปอยู่กับความสงบ ใช้ความสงบเป็นฐาน เพื่อที่จะเห็นความจริงว่ามันมีความคิดนึกปรุงแต่งเกิดขึ้นและดับไปเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยครับหลวงตา แล้วอันนี้ ที่ผมสังเกตจากประสบการณ์ตัวเองนะครับอันนี้ขอสอบถามหลวงตานะครับว่า เมื่อสงบเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่มันมีความรู้สึกว่าเราสงบ ถึงจะเกิดปีติถึงจะดูความคิดปรุงแต่งแต่พอมันเมื่อไหร่ที่มันมีเรา ที่ทำแบบนี้แล้วจะได้อะไรในอนาคตมันก็เป็นการยึดถือตลอดสายเช่นกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าดูด้วยความจริงโดยที่มันไม่ได้มี ไม่ได้คาดหมายครับมันก็เป็นการดูเป็นภาวนาปัญญาแทนที่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือมีความมีอวิชชามีความยึดถือ เช่นนั้นหรือเปล่าครับหลวงตา
มัน ไอ้ ถ้ามัน มีตัวเรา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 เนี่ยจะไปคาดหวังจะไปเอาได้อะไรเป็นก็เห็นว่าความเป็นตัวเราเป็นสังขาร ก็ปล่อยก็สังขารเกิดเองดับเองอย่าเก้อเก้อ ไม่ใช่เอาตัวเราไปไล่สังขารภายในใจเรานะ มันจะสังขารยังไงทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันเห็นรู้แก่ใจว่าไม่มีผู้ไปเสวยไม่มีผู้ไปรองรับสังขารนั้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเราต้องพยายามไปดับความเป็นตัวเรา เข้าใจไหม
ครับ
เหมือนกับผ้าผืนเนี้ย ความคิดความรู้สึกว่าเป็นเราเราเราตัวเราของเรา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 พยายามจะทำให้รู้ให้เห็นให้เป็นอะไรก็เหมือนกับผ้าผืนเนี้ยที่มันเกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไร ใจแท้ๆมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏมันก็เห็นว่าเนี่ย มันเป็นธาตุรู้ความมีอะไรปรากฏเป็นธาตุรู้มันก็เลยรู้ว่าเนี่ย ความคิดความปรุงแต่ง ทุกปัจจุบันขณะเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราไงก็เหมือนกับผ้าผืนเนี่ยที่เกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปไม่มีใครแปลอะไรกับผ้าผืนนี้เลย เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ แล้ว บางครั้งผมก็มีความถามขึ้นมาว่า ความรู้ที่ ออกมาจากใจว่ามันมีแค่สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป จะสังเกตได้อย่างไรว่ามันไม่ใช่เป็นความมโนขึ้นมาว่าเรามันมีรู้แล้วอย่างเงี้ยครับหลวงตารู้แล้วมันเกิดขึ้นดับไป อย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าผู้รู้ทุกปัจจุบันขณะเนี่ย รู้เห็นเข้าใจมันยังปรุงแต่งได้ มันก็จะปรุงแต่งได้ว่าเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เข้าใจก็เป็นสังขารหมด
เขามีออก
อะไรที่มันกระดุกกระดิกยุกยิกยุกยิกได้จาก มันจากความไม่มีแต่กลายเป็นความมีเงี้ยมันก็เป็นสังขารหมด แล้วก็ไม่มีใครไปอะไรกับ ความมีนั้น
ครับ
คือไม่มีใครไปเสวยความมี
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็แม้แต่ว่า หลงเอาสังขารไปยึดถือความไม่มี ไอ้ธรรมชาติของใจที่มันเป็นธรรมชาติรู้เนี่ยมันก็จะรู้ว่าไอ้ผู้ที่หลงให้เป็นสังขารได้ก็ลุกกระดิกยุกยิกได้หรือว่าผู้ที่พยายามจะมายึดถือความไม่มีเนี่ย มันเป็นความมี และสิ่งนี้เป็นความดับหมด เป็นความดับสิ้นไม่เหลือ มันจะมีเหลือแต่ความไม่มีที่มีความรู้แก่ใจว่ามันเหลือแต่ความไม่มีไอ้ความมีดับหมดแล้ว ในความไม่มีไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปเป็นความไม่มีนะ ในความไม่มีเนี่ยมันไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเลย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ถ้ามันมีความเป็นอยู่ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยคือ อะไรก็ตามที่มันเป็นความกระดุกกระดิกได้เป็นความมีเป็นความปรากฏ ก็รู้แก่ใจว่าเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ดับหมด เป็นสิ่งที่ดับหมด แล้วสุดท้ายมันเหลืออย่างเดียวก็คือ ธาตุรู้ที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏที่ไม่ได้เป็นของของใคร รู้แจ้งว่าเหลือแต่ความไม่มีไอ้ธาตุรู้แจ้งเหลือแต่ความไม่มีน่ะ มันเป็นอมตะ เพราะมันเป็นความไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะมันได้จะรู้แจ้งว่าเหลือแต่ความไม่มี คือไม่มีสัตว์ตัวตนเราเขาไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย ไอ้ความเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นสังขารเป็นความปรุงแต่งเป็นความมี ดังนั้นอะไรที่มีขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็รู้แจ้งแก่ใจว่าพวกนี้เป็นสิ่งที่ดับหมด ดังนั้นพอจะตายเนี่ยลมหายใจมันก็จะดับแหละสังขารลมหายใจเนี่ยที่เป็นเครื่องปรุงแต่งกายก็จะค่อยๆดับไป แล้วก็ จิตสังขารเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ย รวมทั้งผู้รู้ด้วยเนี่ยที่ว่าผู้รู้ผู้คิดผู้ปรุงแต่งผู้เข้าใจก็ค่อยๆดับไปเพราะอะไรก็ตามที่มัน จะไม่มีแล้วมันมีขึ้นมากระดุกกระดิกดุกยิกได้มันเป็นสิ่งที่ดับหมดธรรมชาติก็รู้ว่ารู้แก่ใจว่าเนี่ยมันจะดับหมดแล้วทั้งกายและจิต กายและจิตจะดับหมดแล้วจะดับหมดแล้วจะดับหมดแล้วดับหมดแล้ว เหลือแต่ความมันก็เหลือแต่ความไม่มีอะไรเลยไม่มีใครไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใคร มันเหลือแต่ความรู้อย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้มีมันก็อยู่ในความไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่วิตกกังวลก็ปล่อยมันดับไปดับไปดับไปทุกปัจจุบันขณะเห็นแต่มันมีแต่ดับไปดับไปดับไป มันไม่มีอะไรเหลือไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีอะไรเลย นั้นที่มีอยู่เป็นอยู่ที่แสวงหาทั้งหมดที่สุดก็เป็นโมฆะไปหมด เป็นโมฆะ จบด้วยโมฆะ ไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย ที่ได้ที่มีที่เป็น สุดท้ายไม่เหลืออะไร ไม่เหลือจริงๆไม่ใช่ว่า เราจะไม่เหลืออะไรแล้วเราจะไปเป็นความไม่มีอันเนี้ยมันเหลือตัวเรา มันไม่เหลือแม้แต่ตัวเราเพราะว่า ความเป็นเราเป็นตัวเราเนี่ยเป็นความมี ความเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรามันเป็นความมีปรากฏขึ้นมาในความไม่มี นั้นในความไม่มีมันไม่มีทั้งตัวเราไม่มีเขาไม่มีเรา ไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความรู้แก่ใจแบบเนี้ย
ชัดเจนครับหลวงตาขอบคุณครับ
แต่เรายังไม่ตายอ่ะขันธ์ห้ามีชีวิตอยู่มันก็ต้องทำมาหากินต้องทำหน้าที่ไปตามปกติ แต่ต้องเห็นด้วยใจรู้ด้วยใจว่าไอ้ที่มีที่อยู่ที่มีที่เป็นอยู่ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันก็คือ เกิดมาก็เพื่อตาย มีขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือที่สุดท้ายคือความไม่มี ก็เหมือนเกิดมานั่นแหละ จากไม่มีก็มีการเกิดขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มี พอเรามีขึ้นมาแล้วสุดท้ายเราก็ มามีผัวมีเมียมีลูกมีหลานมีสมบัติสถานบ้านช่อง มามีขึ้นมาสุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มีเป็นสมบัติโลกสมบัติผัดกันชมให้แก่ลูกหลานคนอื่นๆต่อไปไม่ใช่ของเราที่แท้จริง แม้แต่ร่างกายจิตใจของเราขันธ์ห้าเนี่ยมันก็มาจากความไม่มี แล้วมีขึ้นมาในท้องแม่ก็ไม่มีตัวเรา แล้วเสร็จแล้วก็มีขึ้นมาในท้องแม่ เนื่องจากพ่อกับแม่เราผสมพันธุ์กัน แล้วเราก็มีขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นไปสู่ความไม่มี แล้วพอเรามีขึ้นมาเราก็หาผัวหาเมียหา ลูกหาหลานหาสมบัติสถานบ้านช่องหาตำแหน่งลาภยศแล้วสุดท้ายก็กลับคืนไปสู่ความไม่มี เพราะมันมาจากความไม่มีก่อนไม่มีร่างกายจิตใจไม่มีขันธ์ห้าตั้งแต่แรก แล้วก็มาหาผัวหาเมียที่หลังหาลูกหลานสมบัติสถานบ้านช่องแล้วสุดท้ายก็ ละทิ้งไปหมดเลยกลับคืนไปสู่ความไม่มี นั้นถึงบอกว่าเราดิ้นรนด้วยความทุกข์ยากลำบากเหนื่อยยากสุดท้าย เพื่อกลับคืนสู่ความไม่มี มันก็น่าหัวเราะไหมอย่างเงี้ย ดิ้นรนแทบตายตายกลับคืนไปสู่ความไม่มี ตอนเรามีชีวิตอยู่ตอนเรายังไม่มีเลยตอนแรก ไม่มีขันธ์ห้าไม่มีตัวเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้ไม่มีตัวเราในท้องแม่แล้วก็มีมาหมดเลยพอโตขึ้นมาก็อยากมีผัวมีเมีย มีลูกมีหลานมีตำแหน่งลาภยศสมบัติสถานบ้านช่อง ที่สุดความเป็นตัวเราและทุกอย่างที่เรามีหมดมาในภายหลัง ครอบครัวสมบัติตำแหน่งสมบัติสถานบ้านช่องมันก็ไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไป ถ้ามารู้แก่ใจแบบนี้มัน ก็จะไม่มีตัวตนไปยึดอะไรอีกต่อไปไม่ได้มีตัวตนไปยึดตัวเราและไม่มีตัวตนไปยึดอะไร แต่สมมติมีอยู่ยังทำหน้าที่สมมติอยู่ แต่ ใจเป็นวิมุตติคือไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนไปยึดอะไร แต่ความสมมุติยังมีอยู่ มันจะสวนทางกับ ชีวิตของโลก ของโลกมีแต่ความหลงมากขึ้นไปมากขึ้นไป หลงยึดมากขึ้นไป แต่สุดท้ายของทางธรรมเนี่ยมันเกิดสิ้นยึดสิ้นหลง คือสุดท้ายไม่มีตัวตนไปยึดทั้งความมีและไม่มีตัวตนไปยึดทั้งความไม่มี พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านอยู่กับรู้ อยู่กับรู้อะไรอ่ะ ก็รู้ว่า บัดเนี้ย สิ้น ตัวตนของผู้ยึดแล้วทั้งความมีและความไม่มี ไม่มีตัวตนไปยึดความมีและไม่มีตัวตนไปยึดความไม่มี เมื่อสิ้นตัวตนแล้วท่าน สิ้นผู้ยึดแล้วท่านจึงรู้ว่า บัดนี้สิ้นกิเลสแล้วเพราะความเป็นตัวตนไม่มีเมื่อไม่มีตัวตนไปยึดทั้งความมีและความไม่มีกิเลส ที่อยากได้ที่ไม่ชอบความมีอยากได้ความไม่มีมันก็ไม่มีกิเลสไม่มีทั้งหลงไว้กับความมีก็ไม่มี และกิเลสที่ไปยึดความไม่มีก็ไม่มี มันก็เลยรู้ว่าความเป็นกิเลสก็สิ้นแล้วเมื่อไม่มีตัวตนไปยึดไม่มีกิเลสมันก็รู้ว่าบัดนี้พ้นทุกข์แล้ว นิพพานแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายการเวียนว่ายตายเกิดไปให้มีตัวตนเป็นสิ่งที่มีขึ้นมาให้เป็นทุกข์มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมาพลัดพรากอีกไม่มีแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ท่านอยู่กับความรู้แบบนี้ รู้ว่าสิ้นตัวตนสิ้นยึดสิ้นกิเลสพ้นทุกข์นิพพานแล้ว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่มีท่านอยู่กับความรู้แจ้ง รู้แจ้งแก่ใจ ไม่ใช่ว่าท่านไปเป็นอะไร ไม่ใช่ว่า ตัวท่านไปเป็นความไม่มี หรือตัวท่านไปเป็นอะไร ว่าเราเป็น ต้นเป็นนี่เราเป็นพุทธเจ้าเราเป็นพระปัจเจกเจ้าเราเป็นพระอรหันต์ไม่เป็นอะไรแล้วท่านไม่มีตัวตนไปเป็น เข้าใจไหม
เข้าใจครับหลวงตาครับไม่
ไม่ทราบว่าตรงกับที่ท่านถามหรือเปล่าล่ะ
ครับ ตรงครับหลวงตาก็ไม่มีใครเป็นอะไรเลยครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นโมฆะกลับสู่ความว่างเปล่า
ใช่ถูกต้องแล้ว เราจึงละทิ้งทุกอย่างมาเพราะว่ามันสุดท้ายก็เป็นโมฆะหมด ถึงเราไม่ทิ้งตอนนี้เราไม่ตายตอนนี้เราก็ตกตายเรา ก็ต้องตายจากทุกสิ่งไป คือเราตายจากโลกแล้ว จากที่เราเคยเป็น ตายจากโลกมาเป็นลูกของพุทธเจ้า อันสิ่งที่มีที่เป็นที่เราเคยมีเคยเป็นก็ไม่มีแล้ว เหลือแต่ขันธ์ห้าที่ทำหน้าที่ ถ่ายทอดคำสอน ของพระพุทธเจ้า พระสัทธรรมคำสอนที่พระเจ้าไปพบมา แล้วก็สิ้นอายุขัยไป ไม่มีอะไรฮะ ไม่ได้เลยเลยไม่เป็นอะไรสักอย่าง แต่ท่านมีอะไรท่านก็มีทำไปเถอะท่าน ยังไม่ตายยังหนุ่มยังสาวท่าน ยังอยากจะทำอะไรก็ทำไปแต่ ต้องรู้ว่ามันเป็นสมมุตินะ มันเป็นสมมุติ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไร มันจะเป็นมันขันธ์ห้ายังไม่ตายก็ทำไปทำหน้าที่ให้ ทำไปโดยชอบ แต่รู้ว่ามันเป็นสมมุติเหมือนอย่างหลวงตาก็มีความเป็นอยู่นี่ ก็ทำประโยชน์ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นสมมุติจนกว่าจะสิ้นอายุขัย แล้วที่สุดท้ายมันก็จะเบื่อสังขาร มันมีสังขารอยู่มันเป็นทุกข์ สิ้นสังขารแต่แล้วก็พ้นทุกข์แหละ มันก็จะถึงใจได้ว่าเตสังอุปสโมสุขโข เนี่ย ผู้ใดดับสังขารจะได้ ผู้นั้นจะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่งเนี่ยคือพระนิพพาน มันดับ สังขารที่ยึดให้เป็นอัตตาตัวตนเป็นกิเลสตัณหาซะก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็ดับสังขารขันธ์ห้าอีกครั้ง เนี่ย